ไปจ้ะไปทำงานกันเนาะ หาเงิน เดี๋ยวจะได้มีตังค์ไปเที่ยวอีก เหมือนรถคันนี้ขับผิดทางอะ ขับผิดทางนั่นแหละ เพราะเขาขับมาทางเก่า เพราะจริง ๆ แล้วเราต้องไม่มาทางนี้อะ เราจะต้องไปทางใหม่ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 10จ้ะ น้าก็พอเพิ่งเลิกงานนะ โอ้ย วันนี้จริง ๆ แล้วไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก จะเรียกว่าไง พอดีพอดี คือจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้เป็นผู้ช่วยพยาบาลเลย วันนี้เป็นพนักงานทำความสะอาด <laughs> ด้วยว่าแม่ที่มารอคลอดของน้าเนี่ยเขายังปากมดลูกไม่ได้เปิดเยอะเนาะ ส่วนอีกคนน่ะเปิดแค่ 8 เซนก็ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่ เขาคงจะคลอดกลางวันนี้แหละ หรืออะไรงี้ อ่ะ เดี๋ยวยังไงไว้ค่อยเจอกันเพราะเดนิสเนี่ยมาแล้วเนาะ วันนี้เดนิสมารับจ้ะ Vi kan do litt vekk. และแน่นอนวันนี้วันอาทิตย์เนาะเดนิสรับนะ ก็เลยมาแวะกินมื้อเช้ากันที่แมคโดนัลล์ของน้าเนี่ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ อันเล็ก แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้กส่วนของเดนิสเนี่ยเขาก็เป็นอาหารเช้าปกติเขานี่แหละ
Varför säger du inte först då? Jag äter ju.
มื้อเย็นของน้าวันที่ 10จ้ะน้าเนี่ยตำส้มตำไทย แครอทเนาะตำไทยให้เดนิสเขาก็ใส่เท่าที่มีนี่แหละ ไม่ค่อยจะมีอะไรหรอกที่บ้าน แล้วก็มีปวดทอด แล้วก็ของน้าเนี่ยก็ส้มตำไทยที่เหลือกับของเดนิสนี่แหละ แต่ว่าน้าเนี่ยเอามาใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่หอยเชอรี่มั้งเนาะลงไปก็เลยเป็นตำนั่นแหละ เรียกไม่ถูกตำลาวตำอีสานตำโคราชหรือตำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีไก่ทอดที่เห็นดำๆอย่างเงี้ย เป็นเพราะน้ำมันมันเก่าเนาะพอดีนะ ยังไม่ได้ไปซื้อกับข้าวอะไรกันที ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันใหม่ แล้วก็มีข้าวเหนียว เดี๋ยวนี้เขากำลังตักอยู่นะ ตักกะสวยเลย หุงกับหม้อหุงข้าวนะ ยี่ห้อเนี้ยชาร์ปเดี๋ยว รุ่นเนี้ย คือใช้ดีมากนะน้าซื้อหม้อใบเนี้ยตั้งแต่ตอนน้าอายุ 40เนาะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าน้าก็จะ 48 ละ ก็จะ 8 ปีแล้วยังใช้ได้ดีอยู่ทำตกครั้งหนึ่งก็มีหม้อบุบอยู่แหละ แล้วก็หุงข้าวนะ ไม่มีติดหม้อเลย ว่าแล้วก็รีวิวหม้อซะหน่อย อ่ะ ชาร์ปรุ่นนี้นะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีรุ่นใหม่กว่านี้แหละ แต่ว่าดีไซน์อะไรก็ยังคล้ายๆแบบนี้อยู่ ก็จะมีหุงข้าวสวยข้าวต้มโจ๊กข้าวกล้องข้าวผสมข้าวเหนียว เค้กขนมปังตุ๋นนะตุ๋นอาหารอะไรงี้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะจะหุงแบบข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวนะ เนี่ย หม้อที่มันเป็นตัวเคลือบแบบนี้จ้ะ ไม่ติดหม้อเลย คือใช้ดีมากนะ เมื่อกี้ที่กลับไปเมืองไทยก็ลูกสาวบอกให้ซื้อมาให้เขาด้วยนะนาก็ซื้อมาไซส์1 ลิตรนะให้เขาเพราะว่าเขาอยู่คนเดียว ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ซื้อให้ลูกเขย คือตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะก็แยกกันออกไปนาก็เขาก็เลยบอกว่าเออซื้อหม้อหุงข้าวมาให้เขาหน่อย เพราะว่านั้นอ่ะมันเป็นของลูกเขยเขาเนาะเขาก็เอามาด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะยังไงเดี๋ยวนะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ มื้อเย็นของน้าวันนี้จะเป็นไก่ต้มนะเห็นเหลืองๆอย่างเนี้ยเป็นเพราะว่าไก่ที่โดนเลี้ยงมากับข้าวโพดนะ ก็จะมีราคาสูงกว่าไก่ปกติหน่อยนึง แต่ว่าเขาจะรสชาติดีกว่านะ ผักที่บ้านเนี่ยอย่างที่บอกก็ไม่เคยจะได้มีอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยมีแค่พริกเขียวนี่กับแตงกวา แล้วก็มีซุป แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะ วันนี้พวกน้าไม่กินข้าวจ้ะว่าจะพยายามไม่กินข้าวนะ เป็นกินเหมือนอาหารลดน้ำหนักเลย LC
HF.
HF LCHF ไงก็แล้วแต่เดี๋ยวนะขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน เพราะว่าตั้งแต่แก่มานี่น้ำหนักขึ้นเยอะเหลือเกิน ได้เวลาไปทำงานอีกแล้วจ้าอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะวันนี้มันวันจันทร์ที่11แหละเออวันครบรอบวันแต่งงานที่จริงจังเนาะเราปีนี้คือมันตั้งแต่หลาย ๆ ปีมาแล้วแหละที่ว่าจะไม่ต้องให้ของขวัญให้กันหรืออะไรเงี้ยด้วยว่า ยังไงอะอย่างที่ว่าหลาย ๆ คนรู้ เราก็ได้ดูคลิปมาบ้างแล้วนะว่าน้าเนี่ยได้ซื้อคอนโดที่กรุงเทพเนาะค่าใช้จ่ายมันก็จะประมาณนึง ก็เลยว่าอะไรที่ว่าเป็นของขวัญให้กันและกันอะเราเอาซื้อของเข้าคอนโดดีกว่า ด้วยว่าพอซื้อใหม่มันก็ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีราคานะเออ มันก็ไม่ได้แบบว่าของหรูหราอะไรเงี้ย แต่ไม่ว่าจะ1 บาท10 บาทหรือ1,000 บาทหรือ10,000 บาท มันก็เป็นเงินทั้งนั้นนะเนาะอ่ะเดี๋ยวไปทำงานกันว่า เออหนึ่งอย่างที่ว่าน้าเคยได้พูดไปก่อนหน้านี้เนาะเออคือน้าเนี่ยไม่ได้บอกให้ฟังว่า ลูกสาวกับลูกเขยเขาเลิกกันแล้วเนาะแล้วลูกสาวเนี่ยก็ย้ายออกไปอยู่ต่างหากแล้ว ซึ่งน้าเสียดายมากเดี๋ยว มาต่อพอดีว่าเมื่อกี้คนเขายืนกันเป็นกลุ่มตรงนู้นนะเออน้าเนี่ยเสียใจนะร้องไห้หลายวันมาก ช่วงที่ว่าน้าไม่ได้ทำคลิปนั่นแหละเออเขาเลิกกันไปตั้งแต่เมื่อต้นปีเนาะลูกเขยดอเนียลของน้าแดเนียลเนี่ยแหละถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นลูกเขยน้าอีกต่อไปแล้วอ่ะเสียใจ เหมือนเลิกกับเขาเองเลยอะ่ะ คือลูกสาวนะเนี่ย เขาอยู่ด้วยกัน เป็นแฟนกันมากับดอนเนียลเนี่ย มา8 ปีเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาอยู่เป็นแฟนกันมาตั้งแต่เขาเป็นเด็กไง แล้วเหมือนกับว่าเขาอะ ขาดชีวิต วัยรุ่นที่ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ พอมาตอนนี้เขาได้รู้จักเพื่อนฝูงมากขึ้น แล้วก็ได้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว เขาก็เลยบอกเลิกดอนเนียลไปนะ เฮ้ย อะแต่ว่าน้าก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้วจ้ะ ไปทำงานกันดีกว่าเนาะ สวัสดีเช้าวันที่ 12จ้ะ ดูอากาศที่วันนี้อากาศดีดีอะแดดส่องตรง หน้าผากเหม่งเลย อยากจะบอกว่าไม่เคยเหนื่อย มากอย่างนี้มันนานมากแล้วนะ เมื่อคืนงานเยอะมาก คือจากที่ว่า นั่งแบบ เรื่อยๆ สบายๆ เนาะหลังจากนั้นแบบโตเยอะเลย <sighs> จนว่าเลิกงาน <sighs> หวังว่าคืนนี้ดีกว่า คืนที่ผ่านมาเนาะ นะเหลืออีกคืนนั้นก็หยุด2 คืนแล้วก็ทำอีก3 คืน ชีวิตนะไม่ค่อยมีอะไรไปมากกว่านี้หรอก <sighs> ทำงานไปเที่ยวบ้าง กลับไปเมืองไทยบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ มีอยู่แค่นี้ชีวิต ไม่ค่อยจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าน้าก็ไม่อยากมีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะ ไม่แบบว่า ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครๆอะ ก็คือชีวิตเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆเนาะไม่มีปัญหากับแม่ผัว ไม่มีปัญหากับพ่อผัว ไม่มีปัญหากับลูกสะใภ้ ไม่มีปัญหากับลูกเขยที่ผ่านมา ก็คือชีวิต ไม่ดราม่าอะไรเลยสักอย่าง แล้วก็ ไม่ได้คิดที่ว่าอยากจะให้เกิดด้วยนะ มีบ้างแหละดราม่านะเล็กน้อย กับอื่นๆ กับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานน่ะ ยังแทบจะไม่มีเลย มีบ้างแต่ก็คือแบบว่า ไม่ถึงกับว่า โกรธกันทำงานกันไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะมันแบบว่า มีบ้างแหละที่พูดให้เรื่องเสียใจกันอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยหนักหนาสาหัสอะไรที่ต้องเก็บมาเอาไปคิด ถ้าว่าชีวิตนะดราม่าเหมือนคนอื่นนี่นะ คงจะแย่อะเวลาไปฟังฟังใครๆเขาที่แบบว่าหลาย ๆ คนที่ว่า พ่อผัวก็ไม่ดี แม่ผัวก็ไม่ดี เพื่อนร่วมงานก็ไม่ดี ผัวก็ไม่ดี ลูกก็ไม่ดี ชีวิตนี้ จะมีอะไรที่แย่ไปกว่านี้อีกไหมเนี่ยหันไปทางไหนก็ไม่ดีสักอย่าง เอ็นดูเขาเลย อะใกล้ถึงบ้านแล้วไปนอนดีกว่า <laughs> เออ ถ้าไม่ดีนี่นะก็คือนอนไม่ดีนี่แหละ ปัญหากับเพื่อนบ้านแต่ก็โทษเขาไม่ได้ต้องโทษตัวเองเพราะตัวเองเลือกเองที่จะทำงานกะกลางคืน จะไปโทษเพื่อนบ้านไม่ได้ว่าเขาเสียงดังนะ อืม อะ นอนดีกว่า